สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาเล่นมีด KATANA Rising V2 นะครับผมหลายๆคนบอกว่าฟันครั้งเดียวตายผมบอกเลยครับผมมันไม่ได้ฟันครั้งเดียวตายบางครั้งก็3ครั้ง2ครั้ง4ครั้งก็ยังมีนะครับผมมันไม่ใช่มีดแพทนะครับผมที่มีป้ายด้วยนะครับผมไปครับผมลุย ก็ จะมาฟันให้เพื่อนๆดูนะ1ครั้งครับผมเห็นไหม2ครั้ง3ครั้งค่อยดับนะครับผมค่อยหลับนะ ใครบอกว่าครั้งเดียวดูเอานะครับผมมันไม่ใช่มีดแพทนะเพื่อนๆ1ครั้ง2ครั้ง2ครั้งโอ้โหเห็นไหมฟัน3ครั้งตลอดเลยเพื่อน คนนั้นเมื่อกี้เนี่ยผมฟันไม่ตาย ผมจะตามไปฟันในโกดังเมื่อกี้นี่แหละ ข้างหน้านะเพื่อน นี่ไง ครั้งเดียวจอดอยู่แล้วครับผม ปกติมันก็ฟัน3ครั้งนะครับผมมีด1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเห็นไหมล่วงเลย3ครั้ง ถ้าเป็นมีดแพทที่ว่าเก็บมีดให้ครบนะมันฟันครั้งเดียวตายจริงๆนะ ถ้าเราใส่ป้ายด้วยนะครับผมเพื่อนเนี่ย อันนี้คือเข้ามาเน้นสนุกโอ้โหคนนี้จะสายมีดผมว่ะ เพื่อนครั้งเดียว โอ้โหมีคนมารอยนะครับผม เอาใหม่ดิ กำลังมันเลยเพื่อนแต่ว่ามีคนหัวร้อนนะผมเล่นมีดทีไรมีคนหัวร้อนนะผมก็ไม่เข้าใจนะ ทั้งที่เขาแบบยิงผมได้รัวๆนะ ผมแค่เล่นมีดขำๆนี่กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวนี่โอ้โห โคตรนาน ด้านหน้าเฮ้ยกระสุนหมดแล้วต้องมอบผมแล้วคนนี้อะไร โอ้โหใช้ขวานซิ่งมาฟันกับมีด KATANA นะครับผมเพื่อน เสียเปรียบแน่นอนนะครับผมเพื่อน เดินหาเหมือนเดิมนี่ข้างหน้า โอ้โหนัดเดียวจอดเลยว่ะ เฮ้ยข้างหน้าผู้โชคดีเพื่อน1ครั้ง2ครั้ง เฮ้ยคนนี้1ครั้งครับผม2ครั้ง3ครั้งขนาดไม่แต่งตัวนะครับผมเพื่อน ด้านหน้าเหมือนได้ยินเสียงครับผมเนี่ย1ครั้งครับผม2ครั้งครับผม3ครั้งเข้าที่หัวเลยนะครับผมเพื่อน เรียบร้อยไป เกิดข้างโกดังครับผมวิ่งเข้าโกดังเฮ้ยวิ่งผ่านผมไป ไม่โดน ไม่โดนครับผมลบโอ้โห ครั้งเดียวจอดเลยอะ ตายไปครับผมผมก็นัดเดียวจอดเลยในนั่นในโกดังคนเดิมเมื่อกี้นี่ที่ผมฟันตาย2ครั้งเข้าที่หัวแล้วผม ด้านหน้าเหมือนจะมีนะเนี่ย2ทางเลยเพื่อนเอาทางไหนดีเอานี้ก่อนแล้วกัน โอเค ครั้งเดียวจอด หน้าโกดังเหมือนได้ยินเสียงนะครับผมเห็นไหม นี่ไงนี่ไงคนนี้แหละ คนนี้อะไรคนนั้นจะมีดโอ้ยอะไรเนี่ย มาดิเพื่อน นี่สเต็ปครับผมสเต็ปวิ่งแล้วก็มาปาด โอ้โหโดนลอยไป คนนี้จะมีดว่ะโอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อน เอาใหม่ครับผมมันสนุกดีนะเล่นมีดไล่ฟัน แต่ว่าผมโดนโหวตไปแล้วนะ1ครั้งนะเพื่อน มีคนโหวตผมนะครับผมครั้งเดียวจอดเลย ครั้งเดียวจอด2ครั้งนะคนนี้เลือดเหลือ10เลย ไม่สไนรัวว่ะ ถ้าผู้ยิงผมไม่โดนคุณจะตายเองนะครั้งเดียวจอดครับผม ในคอมเหมือนมีนะได้ยินเสียงอยู่ นี่ไงด้านหน้า ลงไปหนึ่งทีลงไปที่สองลงไปที่สามไหมได้อยู่ โอ้โห3 ครั้งเลยเพื่อน เขายิงผมนัดเดียวจอดเลยอีกละ กี้คนไหนยิงผมเมื่อกี้2 ครั้งพอคนนี้2 ครั้งพอด้านหน้า เขาไม่เห็นผมนะครับผมเพื่อน1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งหลับแน่นอนเลือดละ1นะครับผมเพื่อนโอ้โหวิ่งไปชนปืนเขานะ <laughs> ด้านซ้ายมือได้ยินเสียงครับผมเพื่อน เขากำลังมีดกันเลย มาดีคุณจะมีดเหรอ คุณใกล้ตายแล้วคนนี้ก็ใกล้ตายแล้วเนี่ย เก็บไป2นะครับผมเพื่อน แล้วเราก็วิ่งหาผู้โชคดีเหมือนเดิมเนี่ยด้านหน้าโอ้โหนัดเดียวจอด เฮ้ยด้านหน้าอีกครับผมเพื่อนเขาจะจบแล้วยังไงก็แพ้นะครับผมเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ดูสนุกๆนะครับ